สวัสดีครับผมวันนี้พวกช่างทำนานนะครับวันนี้นะครับก็จะมาเกี่ยวข้าวนาปีนะครับ ข้าวมะลิกขอร้อยห้านะครับเป็นนาแรกที่ลงเลยนะครับ ปีนี้นะครับ ผม ข้าวมะลิร้อยห้านะครับ อาทิตย์ที่แล้วเราลงข้าวมะลิกขอสิบห้านะครับ เกี่ยวไปหมดแล้วนะครับ เป็นข้าวมะลิเล็กนะครับ หรือข้าวเบานะครับ รอบนี้เป็นลงข้าวหนักนะครับ นาผมเป็นนาแรกเลยนะครับ ที่ลงนะครับ เป็นวันแรกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ลงงานข้าวมะลินาปีของศรีสะเกษปีนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับ วันที่สี่ตุลาคมนะครับ ลงงานวันแรกเลยนะครับวันเสาร์ที่สี่นะครับ นาแปลงนี้น้ำท่วมนะครับ หลังจากที่ หว่านได้ประมาณหนึ่งเดือนน้ำท่วมนะครับ ก็เลยจะห่างๆหน่อยนะครับ ข้าวกอใหญ่มากแต่ละกอนะครับ แต่มันจะห่างหน่อยนะครับนี่รวงสวยนะครับ ก็จะห่างๆหน่อยแล้วก็จะมีผักบุ้งเกิด มันจะว่างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นรถ ไปชมเลยนะครับว่านาสิบไร่นะครับข้าวน้ำท่วมบ้างนะครับ ก็จะได้ประมาณข้าวเท่าไหร่นะครับ เป็นข้าวลงเจ้าแรกเลยนะครับลงเจ้าแรกเลยนะครับ รอบแรกนะครับ เนี่ย รอบแรกก็เต็มอุ้มนะครับ มันจะห่างๆหน่อยเดี๋ยวเราเอาข้าวไปปล่อยก่อนเราจะมาดูนะครับ ว่าข้าวสวยแค่ไหนนะครับ ปีนี้น้ำมาเร็วแล้วก็มาแรงนะครับทำให้ข้าวมันห่างมากน้ำท่วมนะครับผักบุ้งขึ้น เวลาเกี่ยวก็จะข้าวก็จะเปียกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับว่าสิบไร่จะได้กี่ตันนะครับ ดูข้าวน่าจะได้ประมาณสามตันนะ นะครับ ถ้าไม่ท่วมถ้าน้ำไม่ท่วมก็ประมาณห้าถึงหกตันนะครับ แต่ข้าวนานี้ทำยากนะครับทำทุกครั้งมีปีหนึ่งได้สิบสองสอบนะครับสิบไร่ได้สิบสองกระสอบเท่านั้นนะครับ เคยมีมาแล้วนะครับ ปีนี้ก็ น่าจะประมาณสามตันนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะนะครับ ต้องลุ้นเอาบางปีน้ำท่วมน้ำน้ำท่วมแรงข้าวล้มไม่ได้ข้าวเลยนะครับ ไม่ได้เลย ปีนี้ถือว่ายังได้อยู่นะสามตันยังถือว่ายังได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราสรุปอีกทีนะครับ ว่าจะได้กี่ตันนะครับผม ครับผมอุ้มที่สองก็ได้ประมาณเท่าเดิมนะครับ น่าจะประมาณสามตันกว่าๆนะครับ ผม ปีนี้ข้าวมันน้ำท่วมเยอะนะครับ ได้ไม่เยอะนะครับ ก็พอได้ค่าเกี่ยวค่าปุ๋ยค่าหวานนะครับ ผม นำมาขายแล้วนะครับได้สิบบาทสามสิบนะครับสิบบาทสามสิบสามตันห้านะครับผม ได้สามตันห้าพอดีก็ได้สามหมื่นกว่าบาทนะครับก็พอได้ค่ากับข้าวนะครับผมได้ค่าข้าวค่าลงทุนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามและ subscribe นะครับสวัสดีครับ